เวลาที่เราจะจัดการเกี่ยวกับการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำการเก็บรวบรวม ไม่ว่าจะเป็นการใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานเนี่ยนะฮะ ต้องอย่าลืมว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่ากฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยให้สิทธิ์ของพนักงานในการที่จะทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลของเขา ใน อี พี ที่เราคุยกันไปถึงเรื่องของสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ท่านก็จะพอจะจำได้เนาะว่าตามกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ย Data Subject หรือว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ มีสิทธิ์อยู่ แปด เรื่องเลยทีเดียว สิทธิอันแรกก็คือสิทธิในการถอนความยินยอม โดยเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะต้องสามารถถอนความยินยอมที่ตัวเองเคยให้ความยินยอมไปกับผู้ควบคุมข้อมูลก็คือตัวองค์กรก็แล้วกันเนาะ และไอ้การขอความยินยอมเนี่ยมันต้องขอได้โดยง่าย โดยหลักการแล้วเนี่ยก็จะต้องขอถอนความยินยอมโดยง่ายเหมือนกับตอนที่เราไปขอความยินยอมใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานเนี่ยนะฮะ นอกเสียจากว่าจะมีข้อจำกัดในด้านการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย หรือว่าข้อจำกัดด้านสัญญา หรือว่าโดยประโยชน์อันชอบธรรมของตัวผู้ควบคุมข้อมูลนะฮะ และที่สำคัญคือตัวของผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยมีหน้าที่อันหนึ่งเนาะที่จะต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบด้วยว่าการถอนความยินยอมมันจะมีผลกระทบอย่างไรกับตัวของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนั่นเองนะฮะ สิทธิอย่างที่สองก็คือสิทธิในการได้รับแจ้งข้อมูลให้ทราบ ก็จะเป็นเรื่องของสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่จะได้ทราบพวกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์ในการเก็บข้อมูล วิธีการจัดเก็บ ระยะเวลาในการจัดเก็บการนำข้อมูลไปใช้หรือการเผยแพร่ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ และก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับเรื่องต่างๆอย่างที่ว่าไปเนี่ยทั้งก่อนและขณะที่ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยซ้ำไปนะครับ สิทธิอย่างที่สามก็คือสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของตนเอง ซึ่งก็แปลว่าองค์กรก็ต้องมีช่องทางนะครับ อาจจะต้องเริ่มตั้งแต่มีการรับคำร้องขอของพนักงานว่าจะให้พนักงานเนี่ยเข้าถึงข้อมูลของตัวเองได้อย่างไร โดยจะต้องคำนึงถึงด้วยว่าพนักงานเนี่ยจะไม่ต้องเห็นข้อมูลของคนอื่นนะครับ คือดูได้แต่เห็นได้แต่เข้าถึงได้แต่ข้อมูลของตัวเองฝ่ายเดียวนะฮะ สิทธิอย่างที่สี่ก็คือสิทธิในการขอให้โอนข้อมูลส่วนบุคคล ไปให้กับผู้ควบคุมข้อมูลอีกรายหนึ่งหรือรายอื่นนะฮะ สิทธิอย่างที่ห้าก็จะเป็นสิทธิในการคัดค้าน การเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเมื่อไหร่ก็ได้ รวมทั้งสิทธิในการที่จะทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองเนี่ยเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้ ยกเว้น ถ้ามีเหตุอันควรทางกฎหมายสำคัญจริงๆเท่านั้นน่ะก็จะไม่ใช้สิทธิตัวเนี้ยนะฮะ สิทธิอย่างที่หกก็คือสิทธิในการลบทำลายหรือว่าทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลนั้นน่ะเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถระบุตัวตน ของตัวเจ้าของข้อมูลได้ สิทธิอย่างที่เจ็ด ที่เราคุยกันไปแล้วนะครับก็คือสิทธิในการระงับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล คือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล Data Subject เนี่ยสามารถที่จะขอให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลก็คือตัวองค์กรเน่ยเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ทำการระงับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองได้ ไม่ว่าจะในกรณีที่ตัวเองเกิดเปลี่ยนใจไม่อยากจะให้ใช้ข้อมูลแบบนั้นอีกต่อไปหรือจะเปลี่ยนใจการระงับการทำลายข้อมูลเมื่อครบกำหนดที่ต้องทำลายก็แล้วแต่อันนี้เป็นสิทธิ ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ สิทธิที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือสิทธิในการแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคล เป็นสิทธิในการขอให้องค์กรเนี่ยดำเนินการแก้ไขส่วนบุคคลของตัวเองให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องเป็นปัจจุบันสมบูรณ์แล้วก็ไม่เกิดความเข้าใจผิดขึ้นนะครับนี่คือ สิทธิแปดเรื่องของ Data Subject นะครับ คราวนี้ ตามมาตรา ยี่สิบสาม ของกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ย กำหนดให้ ตัวผู้ควบคุมข้อมูลก็จะต้องแจ้งให้กับ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบเนาะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องได้รับการตอบรับหรือว่าการ ยินยอมอะไรกลับมานะฮะคือเป็นหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยจะต้องแจ้งตามกฎหมายเนาะให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบ เป็น privacy notice นะครับหรือว่า ประกาศความเป็นส่วนตัวหรือจะเรียกว่าประกาศการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็สุดแท้แต่จะเรียกนะครับ แจ้งให้ทราบถึงอะไรบ้างฮะแจ้งให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการเก็บการใช้ข้อมูลการเปิดเผยข้อมูล แจ้งให้ทราบถึงข้อมูลของผู้ที่เป็นตัวแทนขององค์กรน่ะ สถานที่แล้วก็วิธีการติดต่ออาจจะเป็นการติดต่อกับเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า ดี พี โอ ก็ได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่าง อย่างหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวจะลงรายละเอียดพูดไว้ในตอนที่เราคุยกันถึงเรื่องของ วิธีการเขียนนโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่านโยบายความเป็นส่วนตัวก็สุดแท้แต่องค์กรจะเรียกนะครับซึ่งก็จะมีตัวอย่าง ที่เขียน wording ตรงนี้ออกมาแตกต่างกันไปบ้าง ตามความถนัดขององค์กรก็แล้วกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมในการเขียนเลย โดยเฉพาะการเขียนไว้ใน privacy notice หรือว่าประกาศความเป็นส่วนตัว เพื่อให้กับพนักงานทราบเนี่ย ก็คือเรื่องสิทธิของพนักงาน เดี๋ยวพูดกันตรงนี้สักนิดนึงก่อนนะครับ เวลาที่เราเขียน privacy notice หรือว่าประกาศความเป็นส่วนตัว จะเรียกว่าประกาศการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็ได้นะครับ เราควรจะต้องเขียนแยกกันตามลักษณะของข้อมูลที่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องจัดการนะเนาะ ควรจะเขียน privacy notice ในภาพรวมโดยทั่วๆไป อันนี้จะเขียนออกมาเป็นนโยบายหรือว่า privacy policy ก็ได้นะครับ ควรจะเขียน privacy notice ของพนักงาน ควรจะเขียน privacy notice ของคู่ค้า ควรจะเขียน privacy notice ของคนที่เป็นลูกค้าอย่างเงี้ย มันก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ถ้ามองในมุมของพนักงานเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องเขียนเลยก็คือ เขียนเรื่องสิทธิของพนักงานลงใน privacy notice เนี่ย และสิทธิต่างๆ เหล่านี้ควรจะต้องเขียนให้พนักงานเขารู้เนาะเขาก็จะได้ไป exercise การใช้สิทธิ์ของเขาได้อย่างถูกต้องเป็นไปตามกฎหมาย และจริงๆ มันก็เป็นหน้าที่ของเราด้วยนะ ที่เราจะต้องให้ความรู้กับพนักงานนะว่าเขามีสิทธิ์อะไรบ้าง แล้วเขาจะ exercise หรือใช้สิทธิ์ของเขาได้อะไรอย่างไรบ้างนะครับ สิทธิอะไรบ้างที่เราควรจะต้องแจ้งหรือบอกให้กับพนักงานรู้ทาง privacy notice นะครับ อันแรกเนาะผมว่าเป็นเรื่องของสิทธิในการขอเข้าถึง หรือขอรับสำเนาข้อมูลส่วนบุคคลของเขา รวมทั้งการขอให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานเนี่ยที่องค์กรหรือบริษัทได้มาโดยที่พนักงานไม่ได้ให้ความยินยอมมาก่อนนะเนี่ยอันนี้เขามีสิทธิ์ในการขอเข้าถึงเขาขอดูได้นะครับ คราวนี้เมื่อเราเคยเก็บข้อมูลไว้ก่อนที่กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะบังคับใช้นะฮะ มันก็จะต้องด้วยมาตรา เก้าสิบห้า ที่เราเองเนี่ยจะต้องแจ้งให้เขารู้เนาะว่าเราเก็บข้อมูลอะไรจากตัวของพนักงานเขาบ้างนะครับ แต่ถ้าเราใช้ในวัตถุประสงค์เดิมเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปขอความยินยอมนะครับ เพราะเรามีเขาเรียกว่า legitimate interest ที่เราจะสามารถใช้ข้อมูลอันนั้นต่อไปได้ แล้วก็กฎหมายก็ให้อำนาจรองรับไว้นะครับ อันที่สองก็เป็นสิทธิการที่เขาจะขอรับข้อมูลส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเนี่ยเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ แน่นอนครับองค์กรเองเนี่ยก็จะต้องทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบที่สามารถอ่านสามารถใช้งานได้โดยทั่วๆไป ไม่ว่าจะโดยเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทำงานโดยวิธีการอัตโนมัติก็ได้ แต่มันต้องสะดวกแล้วก็สามารถขอรับข้อมูลส่วนบุคคลของตัวของเขาอะในฐานะที่เป็นพนักงานขององค์กรได้โดยง่ายนะครับ อันที่สามนะผมว่า เราต้องแจ้งสิทธิที่เขาจะขอให้บริษัทในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยลบทำลาย หรือทำให้ข้อมูลของเขาเนี่ย เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถระบุตัวบุคคลของตัวเขาได้ ซึ่งอันเนี้ย จริงๆแล้วเราควรต้องดูเนาะว่า มันมีข้อมูลอะไรที่เป็นข้อมูลของพนักงานเนี่ยซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องเก็บรักษาต่อไปอ่ะ เพราะเราไม่มีวัตถุประสงค์ในการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนั้นอีกต่อไปแล้ว เราก็ลบทิ้งทำลายซะ แล้วก็แจ้งให้เขาทราบโดยไม่ชักช้านะฮะ มันก็จะดีกว่าเนาะ คือพูดถึงในมุมของพนักงานเนี่ย คงจะมีพนักงานจำนวนไม่มากนักนะครับ ที่จะแบบ มาขอให้บริษัทใช้สิทธิ์ของเขาเนี่ยในการลบทำลายหรือทำให้ข้อมูลของเขาไม่สามารถระบุตัวตนไปถึงตัวเขาได้นะฮะ เพราะบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรสำหรับเขาในมุมที่เขาเป็นพนักงานขององค์กรเนาะ แต่ว่า เราเองเนี่ยเพื่อไม่ให้มันมีข้อมูลปริมาณเยอะมากมายมหาศาลแล้วเราไม่ได้ใช้มันก็กลายเป็นข้อมูลที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะ ก็ต้องทำความเข้าใจและทบทวนกันสักนิดนึงว่าไอ้กฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยมันออกขึ้นมาโดยเจตนาที่จะให้ผู้ ควบคุมข้อมูลเนี่ย ได้ใช้ข้อมูล ได้เก็บรวบรวมแล้วก็เปิดเผยข้อมูล ใน ข้อมูลที่มันจำเป็นต้องใช้จริงๆอ่ะถ้ามันไม่จำเป็นมันก็ไม่ต้อง เก็บรวบรวมไว้ก็ได้นะครับ อันที่สี่ต่อมา คุณต้องแจ้งใน privacy policy เพื่อให้พนักงานเนี่ยเขารู้ว่า เขามีสิทธิในการ คัดค้านการเก็บรวบรวม การใช้หรือการเปิดเผยข้อมูล เราเรียกอันเนี้ย ว่าสิทธิในการ คัดค้านการประมวลผลข้อมูล ที่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลของเขาได้นะฮะ แต่อันเนี้ยทางเราก็ต้องมาดูให้ดีสักนิดนึงนะครับว่า เรามีประโยชน์อันชอบธรรมและประโยชน์อันชอบธรรมตามกฎหมายนั่นน่ะนะ มัน มีสัดส่วนที่มันเหมาะสมกับสิทธิขั้นพื้นฐานในข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานหรือไม่ มันพอคาดหมายได้ไหมว่า เราจะเก็บเราจะใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเขาเนี่ยในวัตถุประสงค์ที่ มันไม่ได้เบี่ยงเบนไปจากวัตถุประสงค์ที่เคยให้ความยินยอม หรือเคยใช้มาตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิทธิอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะต้องแจ้งให้กับพนักงานเขาได้ทราบนะครับ จำได้ไหมครับว่าพนักงานเนี่ยก็มีสิทธิ์ ที่จะขอถอนความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลที่เขาเคยให้กับบริษัทมานะครับ นั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึง ควรต้องใช้ฐานความยินยอมเนี่ย ในการประมวลผลข้อมูลเพื่ออ้างอิง การดำเนินการของเราเนี่ย เป็นวิธีการที่ ท้ายๆเลยหรือเป็นวิธีการที่ เลือกใช้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะ เป็นไปได้ที่พนักงานวันนี้อาจจะขอถอนความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเนาะแต่วันหน้าก็อยากจะยินยอมให้เราใช้ข้อมูลส่วนบุคคลอันนี้ของเขาอีกต่อไปอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเดี๋ยวถอนเดี๋ยวยินยอมเดี๋ยวถอนเดี๋ยวยินยอมมันก็จะเกิดความวุ่นวายตามสมควรเลยนะฮะ นอกจากนี้ เราก็ยังควรจะต้องแจ้งให้พนักงานเขา รู้ถึงสิทธิ์อีกอันหนึ่งของเขาก็คือสิทธิในการขอให้บริษัทเนี่ย ระงับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเขา ไม่ว่าจะโดยกรณีที่ เขาเกิดความคิดว่า ข้อมูลที่เคยให้ กับองค์กรมาแล้วเนี่ยมัน ไม่น่าจะยังมีประโยชน์อีกต่อไปนะครับหรือเขาเห็นว่ามันหมดความจำเป็นในการเก็บรักษา องค์กรก็ไม่ควรเก็บไว้ พร้อมกันนั้นเนี่ย ก็อาจจะแจ้งสิทธิ์ให้กับ พนักงานเขาได้ทราบเช่นเดียวกันนะครับว่าเขาก็สามารถร้องเรียน ในกรณีที่บริษัทหรือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่ อยู่ในความควบคุมของบริษัทเนี่ยนะฮะทำการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของเขา คือการจัดเก็บการใช้การเปิดเผยข้อมูลเนี่ยโดยฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เขาก็มีสิทธิ์ได้โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ และเมื่อพนักงาน เขาใช้สิทธิ์ของเขาในเรื่องต่างๆอย่างที่ว่าไปเนี่ย ใน Privacy Notice ก็คงจะต้องบอกด้วยเช่นเดียวกันครับว่า ตัวของเราในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ย เราก็จะทำการบันทึกคำร้องขอของพนักงานและการดำเนินการอะไรต่างๆพร้อมด้วยเหตุผลประกอบไว้เสมอนะครับ เนี่ยแหละครับคือเรื่องของการจัดการเอกสารตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่ง มันก็มีเรื่องที่จะให้เรียนรู้หลายเรื่องนะครับแต่ก็อยากแนะนำวิธีการเรียนรู้แบบ shortcut นะก็คือ ลองไปดู Privacy Notice ของบางองค์กรที่เขาทำดีๆอะเช่นในเว็บไซต์ของ Central Group เว็บไซต์ของ เอส ซี จี เว็บไซต์ของ ซี พี เอฟ Worldwide อย่างเงี้ยนะครับแนะนำให้ไปดูมันก็จะเป็นการเรียนรู้ที่เราเห็นภาพจริงอะเราเห็นขององค์กรชั้นนำเขาซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จ้างที่ปรึกษาทำอะเนาะเป็นที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญอะเราก็จะรู้เลยว่าอ้อแนวของการเขียนสิทธิของพนักงานอะลงไปใน Privacy Notice ในส่วนของ การประกาศใช้กับพนักงานเนี่ยมันเขียนประมาณนี้แนวนี้นะครับแล้วเราก็เอามาปรับประยุกต์ใช้กับ องค์กรของเราให้มันเหมาะสมเนี่ย ก็น่าจะโอเคมากกว่ามันไม่น่าจะใช่ ช่วงเวลาที่เราจะต้องไปนั่งเขียนตั้งแต่ตัวแรกเลยเพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่า มันจะต้องเริ่มต้นจากอะไรยังไงถึงแม้กฎหมายจะเขียนนำไว้แนะไว้บอกว่า ส่วนประกอบของ privacy notice เนี่ยมันจะต้องประกอบด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ตามแต่ แต่มันบอกแค่หัวข้อนะเนื้อในมันไม่ได้บอกรายละเอียด จึงอยากให้ อย่าละเลยในเรื่องของการดู practice หรือตัวอย่างขององค์กรหลายๆองค์กรที่ได้ชื่อว่าเป็นองค์กรชั้นนำแล้วก็เขามี practice หรือมีการปฏิบัติเนี่ย ในเรื่องของการ จัดการการประมวลผลข้อมูลให้มันสอดคล้องกับกฎหมายก็จะช่วยให้เราทำงานในส่วนที่ต้อง comply กับกฎหมาย พี ดี พี เอ ของเราได้รวดหน้ารวดเร็วมากขึ้นในเวลาอันจำกัดที่มีอยู่ในช่วงนี้ครับ